ครับผมสวัสดีเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเรามาอยู่ที่ถนนคนเดินไทหล่มอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่าบรรยากาศในถนนเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยนะครับ
อันนี้ก็คือให้มันแห้งเองได้
อันนี้ใช่ อันนี้น้ำบัวรดน้ำสายจีบได้
ครับเห็นไหมครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับคุณยายกำลังปั่น ปั่นด้าย ของ ซึ่งหล่มสักเขาจะมีการ เรียกว่าการทอผ้านะครับ
อันนั้นสองร้อย
ผ้าลายขีด
ถ้าหมดแล้วก็แกะเอาแกะเอาตัวนี้มาใส่ได้ค่ะ
เห็นไหมครับดูคุณยายกำลังปั่นอยู่เลยนะครับ
แกะแกะแล้วก็เอารีซินมายัดไว้ เขียวเหนียวซับ สีแดงสีเขียวเหนียวซับสีแดงเขียวจะขายดี
เห็นไหมครับคุณยายกำลังทอผ้า ผ้าเป็น ผ้าแดงลายก่าน ผ้าแดงลมก่าน ของลมศักดิ์นะครับไปดูใกล้ๆกันครับ นี่นะครับเห็นไหมเพื่อนๆมีก็จะมีเสื้อเราเรียกว่าเสื้อของที่ระลึกนะครับถนนคนเดินไทหล่มนะครับ ถ่ายด้วยแล้วกัน อันนี้เขาเรียกว่าถ่ายอ่าผ้าลายตีนก่านใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ อ๋อครับผมขอบคุณครับขออนุญาตถ่ายนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยหลังจากที่ คุณยายทอแล้วนะครับก็จะเอามาตัดเย็บเป็นพวกเกี่ยวกับผ้าถุง แล้วก็หรือว่า เกี่ยวกับกระเป๋านะครับ นี่ถือว่าเป็นผ้า ทอมือ handmade เลยนะครับ
อันนี้เป็นถุงโบราณ
ครับผมก็จะมีพวกเกี่ยวกับอาหาร คนพื้นบ้านในหล่มสักนะครับ อาหารผลไม้ แล้วก็มีพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆมาขายด้วย เครื่องประดับ สวยงามเลย มีพวกเครื่องเงินพวกเกี่ยวกับ เอ่อ ของประดับมาขายด้วยนะครับนะ ถือว่าสวยงาม สแตนเลสแท้ พวกกางเกงยีน อืม ปิ้งไก่ทอดเรือ ครับปาท่องโก๋หล่มสัก แตกต่างกันไหมครับเพื่อนๆนี้ นี่ก็เรียกว่าเป็นศิลปะอีกอย่างหนึ่งนะครับข้างๆกำแพงนะครับ เพื่อนๆก็เป็นขนมเบื้องนะครับ อ้าวมีขนมพริกแกงเพชรบุรีมาขายด้วย แล้วก็เป็นพวกปลาหมึกย่างนะครับ พวกกะปิ พิซซ่ากรอบ
ไปค่ะลูกเอาตังค์ไปยี่สิบ
อ๋อ นี่เป็นเนื้อทอดนะครับ ครับผมเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ นี่คือการตีมีดนะครับ ตีมีด
สมาคมอาสาสมัครร่วมกตัญญูเพชรบูรณ์สาขาหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องร่วมงานบุญมหากุศลและร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศลเพื่อจัดซื้อรถพยาบาลกู้ชีพไว้ช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอหล่มสักและใกล้เคียงและเพื่อใช้ในกิจการสาธารณกุศลช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ประสบภัยเนื่องจากรถพยาบาลกู้ชีพคันเดิมมีสภาพที่เก่าและชำรุดทรุดโทรมไม่สามารถให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ป่วยและผู้ประสบภัยได้เต็มที่
เขาตีมีดกันให้เห็นเลยนะครับ การการตีมีดของบ้าน ในตำบลตาลเดี่ยว
สิบสิบทดสอบสิบหนึ่งสอง
เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น อ่า จิตรกรรมฝาผนังนะครับ ซึ่งเขาก็ได้ ได้มีการวาดไว้เป็นระยะทางที่ยาวพอสมควรเลยนะครับเพื่อนๆ
หนึ่งสองสามสี่
เห็นไหมครับ
แล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบหนึ่งสองสามสี่โอเคโอเค
ถือว่ามีความสวยงามมากเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆ
เช็คเช็ค one two ไปคนเจ็บคนป่วยนะครับ เชิญมาร่วมบุญกันนะครับวันนี้ น่าจะเป็นวันเสาร์สัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับที่ทาง สมัครร่วมกตัญญูนะครับที่ได้มาบอกบุญกันกับ
เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ไทหล่มนะครับ หรือหล่มสักมิวเซียมนั่นเองนะครับ นี่ครับ ถือว่ามีความกลางคืนก็เปิดไฟสวยงามมาก จุดเช็คอินหล่มสักนะครับ
วันนี้นะครับกับร่วมกันอยู่ลมศักดิ์นะครับก็มาบอกบุญมาบอกบุญกัน
เอาละครับต่อไปเราจะเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์หล่มสักนะครับเพื่อนๆ พิพิธภัณฑ์หล่มสักนะครับ ความภูมิใจแห่งหล่มสัก เข้ามาแล้วก็จะต้องลงทะเบียนก่อนครับเพื่อนๆ อ่านี่ก็เป็นห้องอะไรนะ ห้องวันนี้ที่หล่มสักครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นวัน วันวานเมื่อหล่มสักเมื่อวันวานนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่ามีความสวยงามเอามาผสมผสานกันได้ลงตัวนะครับ
สบายใจกูกุ้มใจ
แล้วกุ้มใจเรื่องอะไรกัน
ห้องที่สอง
ใจได้งานระบาดเงียบในกระเป๋าสาก
เขาเลิกไปแล้ว
ห้อง
มึงมาไม่ทัน
ห้องจำลองบรรยากาศโรงหนังนะเพื่อนๆ
แต่ไม่ต้องห่วงเย็นนี้ จะพาไปถนนคนเดินสนุกไม่แพ้กันเลยนะมึงนะ เมื่อสงครามโลกครั้ง มันแก้ผ้าอาบน้ำนะ
อ่าห้องที่สามก็คือห้องหล่มสักในอดีตนะครับเพื่อนๆดูกันว่ามีอะไรบ้างนะ
เข้าใหม่ละถ้าเราจะโซน โอ้ยเข้าแค่เวลาร่มลงมาที่ไหนก็เป็นไม้โล่ง
จุดแรกนี่ก็เรียกว่าหอนาฬิกาเมืองหล่มสักนะครับ อ่าร้านแรกที่เราเห็นก็คือเรียกว่าร้านปรีชาเกษา ก็คือร้านตัดผมนั่นเอง ต่อไปนะครับก็ อ่าเรียกว่าโรงโรงฝิ่นหล่มสักนะครับ อ่านะครับสำหรับร้านต่อไปที่เห็นคือร้านหมูยูหลีก็ส่วนใหญ่เป็นอะไรร้านกาแฟ ร้านขายพวกเกี่ยวกับเครื่องดื่มต่างๆนะครับ โรงหนังเบญจบันเทิง ห้องที่สี่ ห้องที่สี่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือห้องเสน่ห์เมืองหล่มสักนะครับก็จะดูได้ว่ามีเขามีวิถีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ และนั่นเองก็คือเรียกว่าหล่มสักเรียกว่าสามล้อลุงใหญ่นะครับ ต่อมานะครับก็เป็นกลุ่มคนตีเหล็กตีมีดโบราณ นั่นเองนะครับ ขึ้นบันไดไปชม ชั้นสองนะครับเพื่อนๆ ต่อไปนะครับเป็นห้องที่หกห้องจังหวัดหล่มสัก อ่าก็เป็นห้องแสดงเรื่องเกี่ยวกับเจ้าเมืองหล่มสัก นะครับก็คือพญาสุริยวงศาเทพสุวรรณภาซึ่งเป็นหุ่นขี้ผึ้งขนาดเท่าคนจริงแต่งกายด้วยเครื่องแบบเหมือนเจ้าเมืองในสมัยก่อนนะครับแล้วก็มีการจำลองศาลาแปดเหลี่ยมซึ่งเป็นศาลาทำการของจังหวัดหล่มสักในสมัยก่อนนั่นเองนะครับ
เป็นที่มาที่ เป็นความภาคภูมิใจของชาวไทยหลมชาวหล่มสักของเราไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ อดีตมานะครับเพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
อ่านะครับอันนี้ก็คือเป็นศาลาแปดเหลี่ยมคือศาลาทำการ
สถานที่สำคัญ วิถีชีวิตชาวบ้านในสมัยก่อนเป็นอยู่อย่างไร
ของจังหวัดหล่มสักนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปจำลองของ
เกี่ยวกับ
พระสุริยวงศาหรือเทศสุวรรณภานะครับซึ่งเป็นเจ้าเมืองหล่มสักในสมัยนั้นนะครับ
การกิน แล้วก็ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ของหล่มสักนะครับก็ก็จะอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ซึ่งอยากจะให้
ลำดับต่อไปนะครับเป็นห้องที่เจ็ดนะครับห้องวัฒนธรรมล้านช้างนะครับก็เป็นห้องที่นำเสนอเรื่องราว ที่แสดงถึงวิถีชีวิตและประเพณีและวัฒนธรรมของคนไทยหล่มนะครับอย่างเช่นอันที่หนึ่งคือประเพณีกวนข้าวทิพย์สองประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง สาม บั้งไฟ คนไทยหล่มและสี่ศิลปะศิลปกรรมไทยหล่มครับ อ่ะเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้คือแห่ปราสาทผึ้งนะครับ วิถีบ้านคนไทยหล่ม อันนี้คือศิลปินแต้มฮู นะครับ นี่อย่างนี้ครับเป็นเรียกว่าเป็นการกวนข้าวทิพย์นะครับ อันนี้คือหางหดน้ำ เออคืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อ๋อหางหดหางหดน้ำหรือรางรดน้ำนั่นเองนะเพื่อนๆซึ่ง ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะเขาบอกว่าเป็นอุปกรณ์ที่ทำขึ้นเพื่อส่งน้ำพระสงฆ์นั่นเองนะครับเมื่อมีการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับก็ถือว่าเป็นการจัดทำเพื่อความเหมาะสมโดยให้ญาติโยมได้เข้าใกล้กับพระสงฆ์ขณะทำพิธีครับ อ๋อเข้าใจแล้วคือหางหดน้ำโอ้เราก็คืออ๋อเป็นภาษาเป็นภาษาหล่มสักไงก็คือแปลมาจากรางรดน้ำนั่นเอง งงอยู่ตั้งนานนะครับ ห้องที่แปดนะครับห้องไทยหล่มนะครับก็เราไปดูกันว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรนะครับ อ่านี่คือสาวนุ่งสิ้นนะครับแล้วก็ลาวลงพุงนะครับ ลาวลงพุงถือเป็นบรรพบุรุษของคนหล่มสักนั่นเองครับ ครับห้องที่เก้านะครับก็เป็นห้องของกินบ้านเฮานะครับถือว่าเป็นห้องที่นำเสนอเกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านของคนไทยหล่มและอาหารที่แนะนำท่องเที่ยวที่มาเยือนเมืองหล่มสักนะครับอ่ะเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง อ่ะอาหารพิเศษเข้ามาก็จะเจออาหารพิเศษนะครับก็เรียกว่าข้าวเหนียวหัวงอกนั่นเองก็คือคุณยาย ความเป็นมามันก็คือคิดว่าน่าจะเป็นอ่ะข้าวเหนียวที่นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็กินกับมะพร้าว มะพร้าวซึ่งเขาเห็นไหมครับมะพร้าวแล้วก็กินกับกล้วยนั่นเองน้ำตาล อ่านำต่อไปคือขนมเส้นหล่มสักก็ง่ายๆคือขนมจีน หล่มสักหล่มเก่านั่นเองนะครับก็เรียกว่ากันทำกันสดๆเลย อ่าอันดับต่อมาก็คือ ลาบเป็ดหล่มสักนะครับ ถือเป็นอาหารพื้นบ้านแล้วก็เป็นอาหารที่แนะนำสำหรับผู้มาเยือนนะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำพริกขี้ปูนะครับเห็นไหมครับก็ที่นี่จะมีการทำพริกขี้ปูก็คล้ายๆกับ อ่าก็คือเอาปูนามาแปลงเคี่ยวจนกลายเป็นผลึกเหมือนกะปินะครับแล้วก็นำมาปรุงเป็นอาหารใส่พริกใส่มะนาวนะครับก็ เรียกว่าเอามาปรุง แบบรสชาติแบบชาวบ้านชาวบ้านทำกินกันถือว่ามีความอร่อยนะครับ อ่ะต่อมาก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับ อันนี้คือเมี่ยง เมี่ยงคนนะครับพระรามลงสงนะครับ อ่าหมกปลาซิวอันนี้คือไก่ย่างข้าวเบือมีไส้กรอก ปลาส้มแกงน้องวัวกวนขนมกวนฟักข้าวแดกงาแล้วก็ข้าวเกรียบอ่อนนั่นเอง อ่าสำหรับอาหารชวนชิมลำดับต่อมานะครับหนึ่งคือ ขนมใส่ไส้แยกอัยการ ไอติมกะทิร้านเจ๊กจุ้ยขนมลืมกลืนหรือเรียกว่าหรือคนไทยเรียกว่าขนมตะโก้นะครับ ขนมถ้วยฟูตาลเดียว กล้วยแขกแม่มนเทียนขนมชั้นโบราณ ครับเป็ดผัดโหระพา ลูกชิ้นทอดเจ๊เกียนะครับ ส้มตำบ้านติ้วนะครับ เป็ดหน้างานะครับ กระเพาะปลาน่องไก่ บะหมี่เจ๊ไนท์นะครับ โจ๊กจับเจ๊กบนะครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเจ๊กจุยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาหารพื้นบ้านและอาหารที่แนะนำของอำเภอหล่มสักนั่นเอง